โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของเรา แต่บางครั้ง ภัยก็อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิด วันนี้เราจะมาเรียนรู้แผนเผชิญเหตุของโรงเรียนที่จะช่วยให้พวกเราทุกคนปลอดภัย
เฮ้ยเพชรมันนั่งวาดรูปอยู่อะเราไปเอาสมุดวาดรูปของมันกันไหม เพชรไปเอาของ เฮ้ยมานี่ โอ้เพชรดูนี่ดิ ลายวาดรูปก็ไม่สวยแล้วลายมือยิ่งกว่าเด็กอนุบาลอีกโอ้
ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้นเราแต่วาดรูปแล้วจะมีเพื่อนคบได้ยังไง เอ้ย
เฮ้ยเอามานี่ของเรา
ไม่ให้
ไม่ให้
เอามานี่ของเรา
ฉันไม่ให้ แต่แกอยากเอาแกก็ไปเอาเองสิ
เอ้าบีบีเป็นอะไร ทำไมถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้น
ก็ซันเดย์กับเพชรมาแกล้งเราอีกแล้ว เขาบอกว่าเราวาดรูปไม่สวย แถมยังเอากระดาษมาเขวี้ยงใส่เราอีกด้วย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้พื้นเปียกเราก็เลยลื่นล้ม
นี่คือภัยใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้นได้ในโรงเรียน ทั้งการถูกกลั่นแกล้งที่ทำร้ายจิตใจ และอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท
เฮ้ย
เฮ้ย
นายเราขอโทษ
มาเดินชนกูทำไมล่ะ
เฮ้ย อย่างนี้มันเกินไปนะ
และนี่คือภัยที่ร้ายแรงขึ้น การทะเลาะวิวาทที่อาจบานปลายไปถึงขั้นทำร้ายร่างกาย ซึ่งจะสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและจิตใจ
บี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 ดูนั่นสิสองคนนั้นต่อยกัน
เฮ้ยน้ำชาเราต้องทำตามแผนเผชิญเหตุที่ครูเคยสอนไว้ ใช่เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปตามครูก่อน
แผนเผชิญเหตุของโรงเรียน เริ่มต้นที่การสังเกตและการแจ้งเตือน เมื่อเจอเหตุการณ์ที่อันตราย สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวและรีบแจ้งผู้ใหญ่ที่ไว้ใจทันที เช่น คุณครู หรือบุคลากรในโรงเรียน
ครูคะเกิดเรื่องแล้วค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นบีบี
นายซันเดย์กับพี่กังฟูต่อยกันค่ะ
ต่อยกันตรงไหนไปเรารีบไปกันเถอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะซันเดย์ เธอหยุดเดี๋ยวนี้ ออกมาเลย เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นไหนใครเล่าให้ครูฟังได้บ้าง
เขามาเดินชนผมก่อน
แต่ว่าเราก็ขอโทษแล้วนะ แล้วนายก็มาหาเรื่องเราเลยนี่
งั้นเดี๋ยวทุกคนไปห้องปกครองไปคุยกับครูทั้งหมดเลย ไป
ครับครู
การแจ้งผู้ใหญ่ไม่ใช่การฟ้อง แต่คือการขอความช่วยเหลือ เพื่อป้องกันอันตรายและแก้ไขปัญหาให้ถูกต้อง
ขอบใจมากนะบีบีน้ำชาที่เธอกล้ามาบอกครู และนำแผนเผชิญเหตุที่เราเคยซักซ้อมหรือโรงเรียนเคยวางไว้เนี่ยนำมาใช้ในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ คังฟูเนี่ยแล้วก็ซันเดย์เนี่ยปลอดภัยที่บีบีโดนซันเดย์กลั่นแกล้งเดี๋ยวครูจะจัดการให้ และเรื่องที่พื้นหน้าห้องน้ำลื่น เดี๋ยวครูจะให้ภารโรงจัดการและนำป้ายมาวางนะคะ จะได้ปลอดภัย
ค่ะ
โรงเรียนที่ปลอดภัยเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของทุกคน จำไว้ว่าแผนเผชิญเหตุ เริ่มต้นที่พวกเรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของแผนเผชิญเหตุ เพื่อสร้างโรงเรียนปลอดภัย ให้เป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นและน่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนนะคะ